โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้ ความมหัศจรรย์
สายการบินมาฮานแอร์ หลังจากไปชมความยิ่งใหญ่และซึมซับประวัติศาสตร์เปอร์เซียยุคแรกกันไปแล้ว ช่วงนี้มาอยู่กับอีกสถานที่สำคัญ อีกหนึ่งที่ของเมืองชีราสครับ
ตอนนี้ครับผมพามาอีกสถานที่หนึ่งครับในเมืองชีราสแห่งนี้นะครับผมซึ่งที่นี่นะฮะชื่อว่าอิหมัมโซเดะนะครับผมเนื่องจากว่าที่นี่ครับเป็นสถานที่ทางศาสนานะครับเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะฮะฉะนั้นนะฮะผมคนเดียวไม่น่าไหวเดี๋ยวผมขอเชิญนะฮะคู่หูคนใหม่ของผมนะฮะสวัสดีพี่คาริดครับ
ครับก็สวัสดีครับผมคาลิดนะครับเป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัท My Aviation ซึ่งเป็นตัวแทนของสายการบินมาฮานแอร์ประจำประเทศไทย ครับ
อย่างที่เนี่ยพี่อิหมัมโซเดะเนี่ยผมเรียกชื่อถูกไหม
อิหม่ามซอเดะครับ
ต้องซอเดะ
ใช่ใช่ครับ
ที่นี่คืออะไรพี่
ที่นี่คืออะไรคืออิหม่ามซอเดะก่อนอื่นก็คือในความเชื่อของศาสนาอิสลามในนิกายชีอะห์นะครับเขาจะเชื่อว่าผู้ที่สืบทอดศาสนาต่อจากท่านศาสดาเนี่ยก็คือตำแหน่งคือเรียกว่าอิหม่ามมีถึงสิบสองท่าน
ครับ อิหมัม
คำว่าอิหม่ามซอเดะเนี่ยก็คือหลานของอิหม่ามที่สถานที่ที่เรายืนอยู่วันนี้ครับก็คือมีชื่อว่าอาลีอิบนูฮัมซะซึ่งก็คือท่านเป็นหนึ่งในหลานของอิหม่ามมูซากอซิมคืออิหม่ามท่านที่เจ็ดสถานที่ฝังศพที่นี่ก็คือเป็นที่ฝังศพของท่าน
ครับ อ๋อที่นี่ก็คือเป็นเหมือนเป็นสุสาน
ใช่
อย่างอย่างที่ผมเห็นตรงพื้น
ก็คือคนทั่วไปที่ที่เขามีความเชื่อว่าการได้ฝังอยู่ใกล้กับบรรดาอิหม่ามเนี่ยความสิริมงคลของของลูกหลานอิหม่ามอย่างเงี้ยครับก็จะทำให้บาปผิดของเขาลดลง
ครับ อย่างปัจจุบันเนี่ยครับก็ยังสามารถมาฝังศพที่นี่ได้ไหมหรือว่ามันไม่ได้นานไม่ได้แล้ว
ครับ ก็ไม่ได้แล้วเพราะว่าน่าจะพื้นที่เขาจำกัดแล้วใช่ครับผม
เต็ม โอเคครับครบถ้วนครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวด้านในเห็นว่าสวยมาก
ครับสวยมากครับ
พี่คาริดนำผมพาผมไปดูหน่อยครับผม
ได้ครับยินดีครับผม
โอ้
เป็นไงครับ
โหพี่ มันมันระยิบระยับมันมันคือคืออะไรอ่ะพี่
มาลังมาเลืองมาก อันนี้เป็นศิลปะแบบเปอร์เซียที่เขาสืบทอดกันมานานแล้วเหมือนกันนะครับคือศิลปะการใช้กระจก
ครับ
ใช่ภาษาฟาร์ซีเขาเรียกว่าไอเนคอรีซึ่งเขาจะตัดกระจกเป็นชิ้นๆเนี่ยครับ
ชิ้นเล็กๆแล้ว
ชิ้นเล็กๆแปะตามผนังซึ่งเรามักจะพบในพระราชวังแล้วก็มัสยิดหรือว่าบางทีอาจจะบ้านเศรษฐีรวยๆอย่างเงี้ยครับเขาก็จะใช้ศิลปะแบบนี้
ครับพี่ นี่จับได้นะ
จับได้ครับจับได้
ผมไม่เคยเจอการตกแต่งแบบนี้เลยนะครับ
อันนี้เป็นศิลปะเปอร์เซียโดยเฉพาะครับ
เป็นเปอร์เซียโดยเฉพาะต้องบอกนะฮะว่า
ครับ
ไม่ได้มีแค่ตรงนี้คือทั้งหมด
ใช่
ถ้าถ้ามองเนี่ยฮะเดี๋ยวเดี๋ยวให้กล้องจับจะเห็นเลยว่าทั้งเหมือนทั้งตรงนี้เลย
ครับผม ฮะ
อันนี้ว้าวมากครับ
ใช่
มีตรงไหนอีกครับพี่กิตครับ
มีตรงไหนนี่นะครับตรงนี้คือสถานที่ฝังศพของของอิหม่ามซอเดะ
อ่าได้ครับ อันนี้คือจุดหลักเลย
ครับ ใช่ใช่ครับผม
อ่าเดี๋ยวขอดูหน่อย
ลอง ตรงนี้ก็จะเป็นบทในการขอพรให้กับผู้ตาย
ครับ
ลองดูในในสุสานดูครับ
ครับพี่
ก็คือคนเวลาเขามาขอเขาก็จะ
อ๋ออ๋อ
บริจาคเห็นไหมจะ
อ๋ออ๋อนี่ข้างในนี้นะฮะคุณผู้ชมครับคือจะมีเป็นเหมือนเป็นแบงค์
ครับผม ใช่เขาก็จะใส่เงินให้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นเงิน เหมือนเป็นเงินเพื่อแบบว่ารักษา
ทำ ใช่เอาไปทำนุบำรุงอ่าถูกต้องครับ
ทำนุบำรุง อ่านี่ครับก็สามารถนะครับผมนี่เอาไปหยอดได้เลยเข้าไปหยอดได้เลย
ครับผม ครับ แถมอีกนิดนึง
อ่ะแถมได้พี่
อันนี้เป็นจุดเห็นไหมครับอันนี้คือเป็นจุดที่ชี้บอกว่าทิศที่จะหันหน้าไปละหมาดก็คือชี้ไปยังนครเมกกะ
นครเมกะ
ครับผมหรือว่าเราเรียกว่ากิบลัตก็คือ
ครับผม
ทิศสำหรับ ที่ละหมาดครับผม
อ่าซึ่งนครเมกะนี้ตั้งอยู่ที่
อยู่ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียครับ
โอเคครับ
น้องเคิลรู้ไหมครับว่าทำไมเขาต้องสร้างทางโดมโค้งใหญ่ๆเนี่ยเป็นรวงผึ้ง
ครับ จริงๆมีเหตุผล
มันมีเหตุผลของเขาครับก็คือว่า
ยังไงพี่
เห็นเป็นรวงผึ้งไหมฮะคือเขาจะเรียกว่าดีวานก็คือว่าเป็นซุ้มประตูใหญ่ๆ
ครับ ครับ
ครับผมแต่ว่าประตูเล็กเนี่ยคือเป็นประตูที่ทางเข้า
ทางเข้าจริงๆเล็ก
ทางเข้าจริงๆจะเล็ก
อืม
ซึ่งมันมันในความหมายเนี่ยมันหมายถึงว่าเราเปิดกว้างสำหรับทุกท่านเนี่ยสามารถเข้ามาได้แล้วก็
อืม
รวงผึ้งเนี่ยก็คือเป็นความหมายของ ของความเมตตาของพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยแผ่ลงมายังมวลมนุษยชาตินะฮะแต่ว่าหนทางที่เราจะเข้าไปพบพระองค์เนี่ย
ครับ ครับ
มันไม่ได้ทางที่กว้างอ่ะคือคุณจะต้อง
ครับ
ต้องปฏิบัติต้องต่อสู้เพื่อที่จะเข้าไปสู่พบพระองค์ซึ่งประตูเนี่ยมันถึงจะเป็นประตูเล็กนะ
ครับ อ่า ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพาชม
ครับผม อิหม่ามซอเดะ
ว่าใช่ว่าสวยงามแค่ไหนครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนต่อติดตามครับ
ครับผม
คุณผู้ชมครับตอนนี้ครับผมกำลังจะมุ่งหน้านะครับไปที่หลุมศพของฮาฟิซนะครับซึ่งเป็นบอกว่าเป็นกวีนะครับผมแล้วพอดีครับผมเราก็สละรถบัสนะครับมานั่งรถเป็นรถแท็กซี่แทนนะครับผมแล้วก็ผมได้ความรู้ใหม่นะฮะที่เพิ่งรู้เลยนะฮะว่าแท็กซี่ที่นี่นะครับราคาถูกมากๆนะครับผมขับมาห้าสิบโลร้อยบาทเท่านั้นผมก็เลยงงว่าเฮ้ยทำไมถูกจังนะครับสรุปก็ได้เหตุผลที่ว่าน้ำมันที่นี่ครับราคาถูกมากนะฮะผม
เบนซินนะ
อ่ะเบนซินสองบาท
ดีเซล
ดีเซลเท่าไหร่
ยี่สิบสตางค์
ดีเซลยี่สิบสตางค์ครับผมหุยถูกมากๆนะครับผมแต่อย่างว่าแหละเพราะว่าประเทศ Iran นะครับสามารถขุดน้ำมันของตัวเองได้นะครับฉะนั้นเรื่องของราคาก็จะถูกมากๆแบบนี้แหละครับผม พาคุณผู้ชมครับมาอีกหนึ่งสุสานครับที่เป็นแลนด์มาร์คของเมืองชีราซเลยครับผมที่นี่คือสุสานของฮาฟิซครับพี่คาลิดครับพี่ท่านฮาฟิซคือใครครับ
ท่านมีชื่อว่าคอจอ ชัมซุดดีนมอฮัมหมัดฮอเฟสครับผม
ครับ
ก็คือกวีของท่านเนี่ยเป็นที่นิยมและก็ถูกตีตีแผ่ไปในโลกตะวันตกด้วยเช่นกันนะครับท่านจะพรรณนาในความรักของมนุษย์กับพระผู้เป็นเจ้าแต่ในกวีของท่านจะเป็นเหมือนการถอดรหัสนะครับคือจะใช้การเปรียบเปยความรักของชายและหญิง
ครับผม ครับ ครับ
เปรียบดั่งความรักของมนุษย์กับพระผู้เป็นเจ้าถ้าย้อนกลับไปสมัยโบราณเนี่ยความบันเทิงของคนส่วนใหญ่ก็คือการกล่าวขับลำนำขับกลอนอะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งท่านก็จะเป็นเป็นหนึ่งในที่เป็นที่นิยมในยุคในยุคนั้น
มนุษย์ ครับ โอเคครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆว่าเป็นยังไงครับ
ครับผม ได้ครับ โอเคครับเราไปชมกันเลยครับ
ไปพี่
ครับผมจะเห็นได้ว่าโลงศพเนี่ยทำด้วยหินอ่อนทั้งชิ้นเลยครับผมเห็นลายลวดลายอักษรที่เขาสลักไหมฮะเนี่ยก็คือเป็นส่วนหนึ่งของบทกวีของฮาเฟซที่ที่ท่านได้ประพันธ์ไว้แต่ว่าจริงๆท่านประพันธ์ไว้เล่มเยอะมากแต่อันนี้เป็นบทที่
ใช่ใช่ อ๋อ ไว้เยอะ อาจจะเป็นบทหลัก
ที่นิยมสำหรับชาว Iran ที่เขามักจะใช้กันอะไรเงี้ยครับ
อ่านี่นะครับ
สำหรับคน Iran ก็เหมือนเขาเป็นหนึ่งในฮีโร่ของชนชาติเขาอย่างเงี้ยฮาเฟสเป็นผู้ที่ประพันธ์กวีที่มีชื่อเสียงอะไรเงี้ยครับคน
ครับ
Iran ก็จะให้ความนับถือว่าเป็นบุคคลสำคัญของของประเทศของชาติอะไรเงี้ยครับ
ครับสุสานของฮาฟิซเนี่ยครับผมมีการประกอบศาสนพิธีอะไรไหมครับ
ไม่มีครับไม่มีไม่มี
ไม่มีเหมือนเอาง่ายถ้าเกิดประชาชนในปัจจุบันก็คือเหมือนเป็นที่ท่องเที่ยวที่หนึ่งเป็นแลนด์มาร์ค
ครับ ครับผม
ที่ไว้มาถ่ายรูปมาพักผ่อนหย่อน่ใจ
ใช ตอนนี้เรายืนอยู่ตรงหลุมฝังศพใช่ไหมฮะ
ครับ ครับผม
แต่จริงๆแล้วทางเข้าน่ะคืออยู่ด้านนู้น
ครับพี่
ซึ่งถ้าเราอยู่จากถนนข้างนอกแล้วเรามองเข้ามาเนี่ย
ครับ
เราจะไม่มีทางเห็นตัวหลุมศพนี้เลยเมื่อกี้พี่บอกไปคือเขาใช้คติในการสร้างคือว่าเหมือนความวุ่นวายด้านนอกเนี่ยเมื่อคุณก้าวข้ามเข้ามาแล้วปุ๊บเนี่ย
ครับ ครับ นี่คือ
คุณ
นี่คือสวรรค์
คุณได้หลุดพ้นจากความวุ่นวายของโลกภายนอกแล้วเข้ามาสู่ในสวนสวรรค์ของคุณซึ่งคุณก็จะได้พบเห็นในสถานที่แห่งนี้
ครับ นี่ครับคุณผู้ชมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่แบบว่าถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้มาที่ Iran นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่น่ามานะครับน่ามาถ่ายรูปน่ามาลองสัมผัสด้วยตัวเองนะครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมนะฮะเยี่ยมชม
ครับ
รอบๆนะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ออกค้นหาเสน่ห์แห่งเปอร์เซีย ดินแดนมรดกโลกแห่งตะวันออกกลาง ที่ประเทศ Iran เดินทางสู่เมืองอิสฟาฮาน ชมความสวยงามของอิหม่ามสแควร์จัตุรัสปิดที่รวบรวมสถาปัตยกรรมสุดอลังการไว้มากมาย ชมความยิ่งใหญ่กับเมืองโบราณโปซิโปลิสที่เมืองชีลาส สัมผัสหนึ่งในสุเหร่าที่สวยที่สุดในโลก Pink Mosque ตื่นตากับที่สุดของศิลปะเปอร์เซีย ที่พระราชวังโกเลสตาน พร้อมเต็มอิ่มกับอาหารมื้อพิเศษ และโรงแรมระดับ ห้า ดาว ออกเดินทางวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน แปด วัน ห้า คืน พิเศษ เฉพาะแฟนรายการ เหลือเพียง หกหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท เพียง สามสิบ ท่านเท่านั้น โทร ศูนย์หกห้า แปดเจ็ดเก้า สามเก้าสามหก
ระหว่างที่ผมเดินมาเนี่ยผมจะเห็นคนชาว Iran นะครับถืออะไรสักอย่างที่มีความคล้ายๆกับไอติมนะฮะตอนนี้เจอแล้วนะครับร้านที่เราตามหานะครับนี่นะครับดูเลยฮะมีความคล้ายๆกับสลิมที่บ้านเรานะต้องบอกว่าร้านนี้นะครับบรรยากาศเนี่ยลื่นเริง